พี่น้องทุกที่เกื้อหนุน สมชายไม่ลืมพระคุณ ที่แฟนช่วยหนุนด้วยดีเรื่อยมา ซึมซ่านใจดุจสายฝนช่ำน้ำใจล้นหลามดื่มด่ำซึ้งในวิญญาณตราบชั่วชีวาขอให้คำมั่นสัญญาหากแฟนทั่วแดนเมตตาผมขอสัญญาจะร้องเพลงกล่อมแฟนจากใจถึงใจสมชายให้ ตราบใดโลกไม่หยุดหมุน จะขอทำทุนทดแทนเอาเสียงกังวานสมานหัวใจถึงแฟนสุดลาฟ้าใดในแดนขอให้สุขแสนนะแฟนสมชาย สวัสดีครับ จากใจถึงใจสมชายให้คุณตราบใดโลกไม่หยุดหมุน จะขอทำทุนทดแทนเอาเสียงกังวานสมานหัวใจถึงแฟนสุดลาฟ้าใดในแดนขอให้สุขแสนนับแฟนสมชาย สวัสดีครับพี่น้องครับผมสวัสดีสำหรับพี่น้องนะครับมีรักแฟนเพลงนะครับพี่น้องบ้านไกลคิดติดกันโดยสวัสดีว้าย <laughs> ไปรุ่นมาหลายแทน ใจเย็นๆสักคนลูกพี่เดี๋ยวคอยวัดดีสักคน <laughs> มาจะได้ลูกใจเย็นนะครับก็เดินสิไปหามาหลังสิบนิ้วของผู้ขาสมชัยกองสามจุ่มขอกราบนมัสการผ่านไปถึงท่านอาจารย์หลวงปู่ผู้เป็นประมุขประธานฝ่ายสงฆ์กราบไหว้พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านหนองหยาปองและบ้านใกล้คิดติดกันที่เคารพรักทุกท่านพิเศษสุขคณะเจ้าภาพผู้ใจดีคำขึ้นนี้ก็ไปวางใจสำหรับทีมงานสมชายกองสามจูมมีโอกาสได้มารับใส่มีโอกาสได้มามอบความมวลความซื่นให้สำหรับพี่น้องชาวนะครับตำบลผู้เล็กของเฮาชาวบ้านหนองหยาปองของเฮาขอบพระคุณเป็นอย่างสูง นะครับเนาะสำคัญสิลืมไปบ่ได้พ่อครัวแม่ครัวเด้อให้การต้อนรับขับสู่เป็นอย่างดีกับข้าวกับปลาอาหารอิ่มหนำสำราญกับข้าวแซ่บแซ่บครับผมที่แท้มันสร้อยตับสร้อยตับ <laughs> อีหลามาบอกกับผัวเจ้าเนี่ยเมืองไทยดูเนี่ย <laughs> ว่าจะไหนเอา เอ้ยเดี๋ยวไปไทยเนาะ จะเป็นไหนข่อยง่ายเนาะ โอ้ยมันเบิดแบต โทษทีขอร้านเบิดแบต